สุดท้ายแล้วเกิดอะไรขึ้นครับทำไมถึงเหลือแต่ซากปรักหักพัง
เดียร์เอลเมดินานี่รุ่งเรืองอยู่หลายร้อยปีเลยนะคะ ตลอดช่วงราชอาณาจักรใหม่เลย แต่พอถึงไปปลายยุคประมาณราชวงศ์ที่ ยี่สิบ ศตวรรษที่ สิบเอ็ด ก่อนคริสตกาลเอ่ออียิปต์โดยรวมก็เริ่มเข้าสู่ยุคเสื่อมแล้วค่ะ มีความวุ่นวายทางการเมือง แย่งอำนาจกัน ปัญหาเศรษฐกิจ แล้วก็มีภัยจากข้างนอกด้วย โดยเฉพาะพวกชนเผ่าลิเบียที่เข้ามารุกราน
ปัญหาใหญ่ขนาดนั้น มันส่งผลถึงหมู่บ้านเล็ก ๆ นี้ยังไงครับ
กระทบตรงๆเลยค่ะ คือเรื่องเสบียงอาหารที่ส่งมาจากส่วนกลาง มันขาดแคลนหนักขึ้นเรื่อยๆ ก็อย่างที่เห็นว่ามีการประท้วงหยุดงานบ่อยขึ้น แล้วก็ความไม่ปลอดภัยก็มากขึ้นด้วย มีบันทึกว่ามีการปล้นสุสานในหุบเขากษัตริย์ หรือแม้แต่ปล้นในหมู่บ้านเองทำให้การอยู่การทำงานมันลำบากอันตรายขึ้น
แล้วคนงานช่างฝีมือเขาไปไหนกันหมดครับ
มีหลักฐานว่าเขาเริ่มทยอยย้ายออกไปค่ะ บางคนอาจจะไปทำงานที่อื่น หรือหนีไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยกว่า อย่างกำแพงวิหารใหญ่ ๆ เช่น วิหารเมดิเนตฮาบูของรามเมเสสที่ สาม
อ๋อ เข้าไปอยู่ในวัดแทน